สวัสดีค่ะ อนันตราที่ดินดีๆ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เรามีที่ดินแปลงสวยมาแนะนำนะคะ เป็นที่ดินที่แบ่งแปลงขาย เหลือสี่แปลงสุดท้ายค่ะ ตอนนี้เหลือแปลงละหนึ่งไร่สามแปลงและแปลงละหนึ่งไร่หนึ่งงานหกสิบหกตารางวาอีกหนึ่งแปลงค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่ถูกแบ่งแปลงไว้อย่างสวยงามค่ะ หน้ากว้างประมาณ สามสิบเก้า เมตรกว่าเกือบ สี่สิบ เมตร ส่วนความลึกประมาณ สี่สิบเอ็ด เมตรค่ะ ถนนหน้าที่ดินก็กว้าง แปด เมตรนะคะ เป็นถนนสาธารณะ ทุกแปลงเราล้อมรั้วคาวบอยไว้ให้อย่างสวยงามเรียบร้อยค่ะ ไฟฟ้าภูมิภาคน้ำประปาโครงการเราก็จะเดินท่อน้ำ พี อี ถึงทุกแปลงนะคะ เรียกว่าสาธารณูปโภคครบค่ะ พร้อมที่จะสร้างบ้านพักตากอากาศได้เลย ที่ดินโซนนี้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สี่ร้อยยี่สิบ เมตร ไม่มีปัญหาน้ำท่วมแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่ดินหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ มีวิวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ ท่านใดที่อยากมีบ้านพักตากอากาศนะคะ ในอำเภอปากช่องตอนนี้ในตำบลคลองม่วงก็เหมาะมากๆและราคาก็จับต้องได้ด้วยค่ะ การจะมาที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้ามาจากถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้ากรุงเทพ เราวิ่งเข้าถนน สองสองสามห้า ปากช่องหนองสาหร่ายมา เจอกับถนนโยธาธิการ สามศูนย์หกศูนย์ สายคลองม่วงวังน้ำเขียว ก่อนถึงอบต.คลองม่วงก็จะมีซอยขวามือเราเลี้ยวเข้าซอยไปประมาณ แปดร้อย เมตร ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้ค่ะ หรือจะมาทางเส้นถนนเขาใหญ่วังน้ำเขียว มาตัดเข้าคลองม่วงก็ได้นะคะ จะถึงก่อนทายาม่าฟาร์มเพียง สาม กิโลเมตรค่ะ ภาพนี้ถ่ายจากหน้าแปลงที่ดินค่ะ ก็จะเห็นวิวเขายายเที่ยง มีวิวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ไม่เปลี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้านแล้วก็เดินทางสะดวก จากอบต.คลองม่วงเพียง หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ จากร้านทายาม่าฟาร์มเขาใหญ่ สาม กิโลเมตร ถ้าจะไปเดอะปาร์คเขาใหญ่ แปด กิโลเมตรค่ะ จากไมโอโซน เก้า กิโลเมตร จากเคลซิงตัน สิบหก กิโลเมตร ทอสคาน่าเขาใหญ่ ยี่สิบห้า กิโลเมตร จากตัวอำเภอปากช่องนะคะ ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ในตัวอำเภอปากช่องก็จะมีบิ๊กซีโลตัสนะคะ แล้วก็จะมีโรงพยาบาลปากช่องนานา และโรงพยาบาลกรุงเทพไว้บริการด้วยค่ะ ถ้าไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวในเขาใหญ่ปากช่องหลายจุดเลยนะคะ ท่านใดสนใจอยากมีบ้านพักตากอากาศในอำเภอปากช่องโซนเขาใหญ่นะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็น่าจับจองค่ะ เราขายในราคาเพียงไร่ละ สองล้านสองแสนบาท หรือเพียงตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ สำหรับที่ดินที่พัฒนาแล้ว โซนที่เหลืออยู่นี้เป็นสี่แปลงสุดท้ายที่อยู่ต้นโครงการค่ะ ถนนในโครงการก็ยกให้เป็นสาธารณะนะคะ กว้าง แปด เมตร ท่านใดสนใจก็รีบนัดเข้ามาชมและจับจองได้เลยค่ะ ที่ดินสวยๆ สาธารณูปโภคครบ และราคาก็เบาๆแบบนี้ อยู่กับเราไม่นานนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดที่ดินสวยๆ ในราคาที่จับต้องได้จากอนันตราที่ดินดีๆค่ะ ขอบคุณค่ะ